มีอะไรครับแม่บี
น้องๆนี่ตามแม่บีไปแม่บีเอาลังมาใส่กระดาษ
กล้องกระดาษ
กล่อง กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เมื่อกี้ว่าตัวอะไรกระดึบกระดึบตอนแรกแม่นึกว่าเขียดตะปาด
ตัวอะไรกระดึบกระดึบ ไปดูสิ
นี่มาดู
ตัวอะไรดึบดึบ ไหนอะ
เนี่ย
อุ้ย
แม่นึกว่าเขียดตะปาดตอนแรกอะ
มันจะรอดเหรอถ้าเราจะเลี้ยงมันน่ะโอ้โหมันยังแดงอยู่เลยเพิ่งจะควักออกจากไข่นะเนี่ย
ดูดิ นกตกลงมา
งั้น ลองเลี้ยงดูก่อนไม่รู้จะรอดป่ะนะ ใส่กล่องไว้แล้วก็ไปหาซื้อหนอนมาป้อน เนี่ยมันน่าจะหล่นมาจากตรงเนี้ย เนี่ยมันทำรังอยู่เนี้ยน่าจะหล่นลงมาดีนะไม่ตาย
วันก่อนมีไข่ตกลงมาตรงเนี้ยจำได้ป่ะ
ใช่
แต่มันยังไม่ได้ฟักเป็นตัวแต่เนี่ย
ก็ที่บาเก็บอะ
ฟักเป็นตัวแล้ว
ลองทิ้งเขาไว้ในกล่องก่อนเดี๋ยวหาอะไรป้อนเขาหนอน
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
เพราะตัวมันแดงมากเลยอ่ะอุ้ยเพิ่งจะออกจากไข่ด้วยเนี่ย จะรอดเปล่าแล้วทำไมมันตกลงมาไม่ตายไม่ช้ำเหรอ
ก็อาจจะมึนๆละมั้งเพราะว่าตกลงมาตรงหญ้า
อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ดูก่อนพักหนึ่งว่าจะรอดเปล่าถ้ารอดเดี๋ยวไปซื้อหนอนมาป้อน
เขาอ้าปากแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวไปหาซื้อหนอนแม่บีหาหนอนเป็นมาละแถวเนี้ยเหมือนนกอะไปบินหาหนอน <laughs> ตอนบีมไปโรงเรียนอะลูกนกมันตกลงมาให้แม่หยิบให้ดูดิเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
จะไปหายังไงนอน ตกลงมาจากหลังคาบ้านข้างบน
แล้วป๊าเนี่ยจะเลี้ยงมันไว้ ให้ไม่รอพักหนึ่งจะออกไปซื้ออาหารซื้อหนอนให้มันกินแต่พอแม่กลับมามันตายแล้วว่าบีม เนี่ยตอนแรกแมงกระดุกกระดิกอยู่เลยอะ
เอ้าทำไมเป็นตัวแบบนี้
มันเพิ่งออกจากไข่เลยอ่ะ
มันเพิ่งฟักออกจากไข่อ่ะ คือป๊าเนี่ยคุยกับแม่บีไปแล้วว่าเดี๋ยวรอพักนึงเดี๋ยวจะออกไปซื้อหนอนให้มันกิน แล้วพอแม่กลับมาก็ตาย ความจริง
มันน่าจะช้ำใน
ใช่มันน่าพอมันตกลงมาสูงมากจากบนหลังคา
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปฝังมัน
ตอนแรกกะว่าจะเลี้ยง
ก็จะให้บีมเป็นคนเลี้ยงไงเอาหนอนป้อนให้มันแล้วก็เลี้ยงมันจนมันโตเข้าใจป่ะบีมแล้วมันดันตาย
แล้วค่อยปล่อยมันบิน